ทุเรียนกิ่งกระโดงคืออะไร มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับ หลายคนก็ซื้อทุเรียนมานะ แล้วบางทีได้ยินศัพท์คำว่ากิ่งกระโดงกิ่งกระโดงว่ามันคือยังไงนะครับ แล้ววิธีการดูยังไงอันนี้ก็คือตัวอย่างต้นทุเรียนกิ่งกระโดงนะใบน้อยๆนี่คือนะสั่งออนไลน์มานะครับใบก็หลุดร่วงหมดเลยนะครับไม่เป็นไรครับ แต่ทีนี้นะครับอยากจะให้ดูนะวิธีการดูว่าทุเรียนที่เราซื้อนะครับหรือว่าเราจะกำลังจะไปซื้อเนี่ยมันเป็นกิ่งกระโดงหรือเปล่านะครับเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่าง3ต้นนี้นะครับ3ต้นนี้คือเป็นทุเรียนที่เป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดเลย วิธีการดูนะก็ง่ายนิดเดียว ถ้าทุเรียนที่เป็นกิ่งกระโดงเนี่ยดูตรงนี้ครับ ให้ดูที่กิ่งเริ่มจากอันนี้นี่ครับอันนี้คือโคนต้นเขาใช่ไหมโคนต้นปุ๊บแล้วก็อันนี้เป็นการเสียบยอดนะครับไอ้ต้นนี้นี่คือต้นแม่เขานะอันนี้ก็คือเกิดการเสียบยอด ส่วนกิ่งที่เขาเอามาทำให้เรานะครับเป็นกิ่งกระโดงหรือเปล่านะครับก็คือเราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่เจอกิ่งแรกกิ่งแรกให้ดูที่กิ่งนะครับกิ่งแรกนี่เห็นไหมมันขึ้นทางนี้ถูกไหมขึ้นทางนี้นะครับทางซ้ายนะทางซ้ายนะครับพอกิ่ง2กิ่ง2ขึ้นทางขวา พอกิ่ง3กิ่งนี้มันเสียไปนะครับแต่มันก็คือกิ่งนะกิ่ง3ขึ้นทางหน้า พอกิ่ง4นี่กิ่ง4ไปโผล่ขึ้นทางหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะคือมันขึ้นทุกทิศทางขึ้นซ้ายมั่งขึ้นขวามั่งขึ้นหน้ามั่งขึ้นหลังมั่งนะกิ่งอ่ะอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะครับก็คือกิ่งกระโดงลองดูต้นนี้อ่ะลองดูต้นนี้ดิเนี่ยเห็นไหมต้นนี้เห็นไหมกิ่งขึ้นมันทุกทิศทางเลยนะไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนขึ้นมั่วไปหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือกิ่งกระโดงนะอ่ะมาดูต้นใหญ่บ้างต้นใหญ่ ต้นนี้นะครับเป็นการทดลองนะครับดูเนี่ยดูนะเนี่ยครับนี่อันนี้คือลำต้นเขาใช่ไหมแล้วก็ดูนี่เห็นไหมอันนี้ขึ้นทางขวานะครับอันนี้ขึ้นทางซ้ายใช่ไหมนะครับอันนี้ขึ้นอีกทางหนึ่งอันนี้ก็ขึ้นอีกทางหนึ่งเห็นไหมสลับทิศทางกันมั่วไปหมดเลยนะเนี่ยเขาเรียกกิ่งกระโดงนะตอนแรกนะซื้อนะก็ชอบซื้อกิ่งกระโดงนี่แหละเพราะว่าทรงมันสวยดีมันขึ้นเหมือนเป็นต้นฉัตรขึ้นรอบขึ้นวนหมดเลยก็คือมันดูแบบมันเหมือนมันจะไม่ล้มไงมันทรงต้นมันดีทรงต้นมันสวยดีใครชอบแบบทรงสวยๆก็เนี่ยครับเลือกซื้อต้นทุเรียนกิ่งกระโดงวิธีการเลือกซื้อก็อย่างที่น้าบอกไปก็คือดูกิ่งเป็นหลักโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับสวัสดีครับ